สวัสดีครับพบกันเช่นเคยครับกับพระคำยามเช้า วันนี้เรามาคุยเรื่องความรู้คู่ความรัก จากพระธรรมหนึ่งโครินธ์บทที่แปดข้อที่หนึ่งถึงข้อที่หก
พระธรรมหนึ่งโครินธ์บทที่แปด ข้อหนึ่งถึงหก เรื่องของที่เขาบูชาแก่รูปเคารพนั้น เราทั้งหลายทราบแล้วว่า เราทุกคนต่างก็มีความรู้ ความรู้นั้นทำให้ลำพอง แต่ความรักเสริมสร้างขึ้น ถ้าผู้ใดถือว่าตัวรู้สิ่งใดแล้ว ผู้นั้นยังไม่รู้ตามที่ตนควรจะรู้ แต่ถ้าผู้ใดรักพระเจ้า พระเจ้าก็ทรงรู้จักผู้นั้น เรื่องการกินอาหารที่เขาบูชาแก่รูปเคารพนั้น เรารู้อยู่แล้วว่า รูปนั้นไร้สาระ และมีพระเจ้าแท้แต่องค์เดียว ถึงแม้จะมีพระมากในสวรรค์ และในแผ่นดินโลกที่เขาเรียกว่าพระเจ้า มีพระมากและเจ้ามากก็จริง แต่ว่าสำหรับพวกเรานั้น มีพระเจ้าองค์เดียว คือพระบิดา และสิ่งสารพัดทั้งปวง บังเกิดขึ้นจากพระองค์ และเราเป็นมาเพื่อพระองค์ และเรามีพระเยซูคริสต์เจ้าองค์เดียว และสิ่งสารพัดก็เกิดขึ้นโดยพระองค์ และเราก็เป็นมาโดยพระองค์
ครับเรื่องราวที่กล่าวมาเป็นเรื่องราวของ วิถีชีวิตของ เอ่อคนที่มีความเชื่อ เอ่อเดียวกันคือเชื่อในพระเจ้า แต่มีความรู้ความเข้าใจที่แตกต่างกัน โดยเฉพาะการ วิถีชีวิตประจำวัน หรือการดำเนินชีวิตที่เหมาะที่ควร คนที่มีความรู้ดีก็รู้ว่าควรทำตัวอย่างไร คนที่ขาดความเข้าใจ ก็อาจจะเกรงๆและอาจจะมีความสับสน และขณะเดียวกันก็อาจจะมีความเข้าใจผิดด้วย โดยเฉพาะในชีวิตของคริสเตียนมีเรื่องหนึ่งที่เป็นเรื่องสำคัญคือว่าคริสเตียน ให้เรา เรียนรู้ในการจะไม่คลุกคลีกับแปล กับวิญญาณชั่ว กับ รูปเคารพอะไรต่างๆพวกนี้ นะครับนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้น แม้แต่อาหารการกิน ที่ถวายแก่รูปเคารพก็ไม่ควรจะไปกิน นั่นในความรู้สึกของคนทั่วไป ไม่ใช่กติกา เป็นความรู้สึกของคนทั่วไปถามว่าทำไมจึงมีความรู้สึกแบบนี้ นะฮะเพราะว่า คนที่มาเชื่อในพระเจ้าเนี่ยบางคนมี background เบื้องหลังในการเชื่อผีมา แล้วเขามี วิถีชีวิตในการนำอาหารมาให้กับผีกิน นะครับและเมื่อเข้ามาเป็นคริสเตียนเขามีความรู้สึกว่าการที่เราไปกินอาหารที่ถวายกับผีเนี่ย นะที่มอบให้กับผีก็ตามแต่หรือให้ผีกินก็ตามแต่เนี่ยมันไม่ถูกต้องในความรู้สึกของเขา นะและถ้าใครกินเขามีความรู้สึกว่ามันไม่ใช่เพราะเข้าเท่ากับว่าเราไม่ยำเกรงพระเจ้านั่นคือความรู้สึก แต่คนที่มีความรู้เนี่ย มีความเข้าใจว่าไม่ว่าเป็นรูปเคารพอะไรก็ตามก็ไม่มีความหมายอะไรเพราะพระเจ้ายิ่งใหญ่ นะถ้าเราจะกินของที่ไหว้เราก็ไม่เสียหายอะไร นะเพราะว่าพระเจ้าที่เราก็ยิ่งใหญ่กับผู้อยู่ข้างนอกก็มีความมั่นอกมั่นใจ แต่ก็ทำให้คนที่แหละ ที่ไม่เข้าใจคนที่เชื่อใหม่คนที่มีความผูกพันที่ก็เกิดความงุนงงสงสัย นะและนั่นก็เป็นเหตุทำให้เกิดปัญหาขึ้นในท่ามกลางของผู้ที่เชื่อ โดยเหตุผลนี้พระคัมภีร์จึงใช้คำพูดหนึ่ง นะฮะให้กับบรรดาคนที่ มีความรู้แล้วนะครับ ซึ่งใช้คำว่า ทุกคนต่างก็มีความรู้ ความรู้นั้นทำให้ลำพอง แต่ความรักเสริมสร้างขึ้น อันนั้นคือสิ่งที่สำคัญ ในตอนท้ายในข้อที่หกว่าแต่สำหรับพวกเรานั้นมีพระเจ้าองค์เดียว คือพระบิดาและสิ่งสรรพทั้งปวงมาเกิดจากพระองค์และเรามาเป็น และเรามาเป็นเราเป็นและเราเป็นมาเพื่อพระองค์และเรามีพระเยซูคริสต์เจ้าองค์เดียวสิ่งสารพัดก็เกิดขึ้นโดยพระองค์และเราก็เป็นมาโดยพระองค์ นั้นสิ่งที่ เปาโลพยายามพูดถึงว่า เราต่างคนก็มาจากพระเจ้า ควรจะ มีความรักต่อกัน อย่าเอาความรู้นะฮะ มาเป็นสิ่ง ที่ทำให้เกิดความไม่เข้าอกไม่เข้าใจกัน อย่าเอาความรู้มาเป็นเหตุทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเกิดความรู้สึกที่ไม่ดี นั้นเปาโลว่าจริงอยู่สิ่งที่ท่านคิดคนที่มีความรู้คิดว่าไม่ผิดอะไรก็ใช่ไม่เป็นไม่ก็ถูกต้องแต่สำหรับคนที่ไม่รู้คนที่ไม่เข้าใจเขาถือมันผิด เมื่อถือมันผิดปั๊บแล้วเขายังเข้าใจไม่ได้ สิ่งที่เราควรทำว่าควรจะเห็นอกเห็นใจเขา อย่าไปตำหนิเขา โอ้ยไม่รู้เรื่อง นะฮะมาเชื่อใหม่ อย่ามาพูดอะไรมากมายต่างๆพวกนี้นะก็เป็นการดูถูกดูแคลนไป นะฮะซึ่งซึ่งพระองค์ไม่เกี่ยว มันเกี่ยวว่าในความรักของเราเนี่ยควรจะดูแลช่วยเหลือกันเห็นอกเห็นใจเข้าใจความรู้สึกของกันและกันเมื่อเขาไม่เข้าใจควรจะอธิบายความให้เขาเข้าใจ และถ้าเขายังเข้าใจไม่ได้ก็อย่าทำสิ่งที่เขาเข้าใจไม่ได้ให้เขาเห็นว่ากันตรงไปมาไม่ได้หมายความว่าแอบไปทำลับหลังแต่ว่าไม่ควรทำให้เกิดความ เข้าใจผิด อันนั้นคือคือสิ่งที่เกิดขึ้น นั่นก็อยากจะหนุนใจให้มองเห็นภาพว่านี่คือสิ่งที่เปาโลต้องการให้เราอยู่กันด้วยความรัก ความรู้อาจจะทำให้เราลำพอง นะครับความรู้นะฮะอาจจะทำให้เราเป็นคนมีความรู้สึกว่า ฉันถูกฉันไม่ผิด ก็เป็นความจริงแต่ขณะเดียวกัน นะฮะพฤติกรรมของเราอาจจะเป็นเหตุให้คนอื่นสะดุด อันนี้ภาษาที่ถูกใช้คำว่าสะดุดแปลความว่าทำให้คนไปต่อกับพระเจ้าไม่ได้ <coughs> อาจจะเลิกเชื่อพระเจ้าก็ได้ นะฮะ หรืออาจจะไม่เติบโตในพระเจ้าก็ได้ หรืออาจจะติดตามพระเจ้าแบบเฉยๆเพราะว่าไม่กล้าทำอะไรก็ได้อันนั้นคือปัญหาเพราะบางทีคนที่มีความรู้ก็ทำอย่างนี้ให้ซึ่งในอดีต นะในคนพวกยิว คนที่ทำให้ประชาชนยิวหามากสุดคือพวกฟาริสี พวกมหาปุโรหิตพวกพระของคนยิวผู้นำศาสนาทั้งหลายแหล่เนี่ยเป็นคนที่มีความรู้ตีกรอบตีระเบียบอะไรต่างๆมากมายก่ายกองทำให้คนติดตามเนี่ยอึดอัดมากมายฉะนั้นการมาใช้ความรู้ในทางที่ไม่ถูกต้องคือเอ่อเป็นสิ่งปัญหานั้นความรู้ไม่ได้ผิดอะไรนะ <coughs> ความรู้เป็นสิ่งที่ดี นะฮะแต่ใช้ความรู้ให้เป็น นั้นใช้ความรู้เป็นยังไงคือใช้ความรู้ด้วยความใส่ใจ ในผู้อื่น เมื่อท่านจะแสดงความรู้ท่านจะแสดงความรู้ทางความอวดตัว แต่ท่านจงให้ความรู้ กับคนอื่นเพื่อให้เกิดความเข้าใจ ถ้าเขายังเข้าใจไม่ได้ <coughs> ก็อย่าทำให้เขาสะดุด หาทางทำให้เขาเข้าใจให้ได้เพื่อเขาจะเจริญเติบโตไปกับพระเจ้าพร้อมๆกับเรา นั่นคือสิ่งที่เปาโลพยายามพูดคุยกันฉะนั้นในวิถีชีวิตในการดำเนินด้วยกันเนี่ยคนที่เป็นมีความรู้แล้วคนที่คิดว่าตัวเองเติบโตในพระเจ้าแล้วคิดว่าตัวเองมีความเข้าใจเรื่องดีต่างๆก็อย่าทำอะไรตามอำเภอใจเพราะฉันคิดว่าฉันทำถูก แต่ให้เห็นอกเห็นใจคนที่เข้าใจไม่ได้ เพราะจะทำให้เขาท้อใจ และเป็นเหตุทำให้เขาหลงไปจากพระเจ้าได้ฉะนั้นจงอยู่กันด้วยความรักใช้ความรู้บนพื้นฐานของความรัก อย่าใช้ความรู้ บนพื้นฐานของความไม่ใส่ใจคนอื่น เอาความถูกต้องตามความรู้เป็นตัวตั้งแต่ไม่ใส่ใจความรู้สึกของคนอื่นๆเขาอันนี้เปาโลขอแนะนำว่าอย่าทำ เพราะนั้นกำลังแปลความว่าเรากำลังลำพอง และทำให้บรรดา ผู้เชื่อใหม่น้องๆผู้เชื่อใหม่หลงผิดและไม่สามารถเติบโตหรือติดตามพระเจ้าต่อไปได้ร่วมใจอธิษฐานครับ พระบิดาพระเจ้าสรรเสริญขอบคุณในความรักพระเจ้าพระเจ้าใหญ่สมควรแก่การสรรเสริญพระเกียรติจงมีแด่พระเจ้าในที่สูงสุดขอพระเจ้าอำนวยอวยพรให้ข้าหลายเรียนรู้จักพระองค์มากขึ้นและทำตามน้ำพระทัยพระองค์ด้วยความรักขอบคุณในความรักของพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
คำถามสำหรับการใคร่ครวญ ท่านจะใช้ความรู้ความสามารถที่ท่านมีอยู่ ในการช่วยเหลือผู้อื่นอย่างไร
ข้อคิดประจำวันนี้นะครับ การกระทำใดๆที่ขาดความรัก มีค่าเป็นศูนย์
อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อติดตามคลิปต่างๆของช่อง KKPL Live และสามารถสนับสนุนพันธกิจ ผ่านข้อมูลที่ปรากฏบนหน้าจอ